สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะสำหรับในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการต่อวงจรแบบขนานนะครับ ไปดูกันเลยครับผม ก็วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อตามนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันจากการต่อวงจรแบบขนานคืออะไรกันก่อนนะครับผมการต่อวงจรแบบขนานคือการต่ออุปกรณ์คร่อมต่อกันไปเรื่อยๆ อีกข้อหนึ่งก็คือไม่มีการต่อแบบหัวต่อหางนั่นคือมันจะตรงข้ามกับการต่อวงจรแบบอนุกรมหมดเลยนะครับคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องวงจรอนุกรม วงจรอนุกรมต้องต่อหัวต่อหางเท่านั้นห้ามต่อคร่อม แต่พอกลายเป็นวงจรวงจรขนานแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าต้องต่อคร่อมกันเท่านั้น ห้ามมีต่อแบบหัวต่อหางนะฮะอ่าเรามาดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตัว R จะต่อคร่อมกันไปเรื่อยๆตั้งแต่ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สี่ รวมไปถึงต่อคร่อมตัวแหล่งจ่ายด้วยนะครับ ต่อยาวๆกันไปแบบนี้คร่อมกันไปเรื่อยๆนะฮะกี่ตัวก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาลองดูวงจรตรงด้านขวามือกันบ้างนะฮะ จะเห็นว่ามันจะมีการต่อแบบหัวต่อหางกันอยู่ ก็คือก็คือหางของ อาร์ หก เนี่ยต่อกับหัวของ อาร์ สาม เนี่ยเราเห็นตรงนี้ใช่ไหมอันเนี้ยก็คือมีการต่อหัวต่อหางแล้ว อันนี้คือไม่ได้ อาร์ สี่ อาร์ ห้า เหมือนกัน หัวของ อาร์ ห้า ต่อหาง อาร์ สี่ อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นวงจรแบบขนานนะครับ จะสรุปดูกันได้แบบนี้คือ หนึ่ง ต่อคร่อม สอง ไม่มีการต่อแบบหัวต่อหางนะครับผม คุณสมบัติต่อไปก็คือแรงดันไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากันบนตัวอุปกรณ์ทุกตัวนะครับ ก็คือตัวนี้จะเห็นว่า วี หนึ่ง วี หนึ่ง คือแรงจ่ายถูกไหมฮะก็จะมีค่าเท่ากับ วี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ ก็คือมันจะเท่ากันไปทั้งหมดเลย ตัวแรงดันที่ตกคร่อมตัว R แต่ละตัวเนี่ยจะมีค่าเท่ากันนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติอย่างแรก คุณสมบัติอย่างที่สอง กระแสรวมมีค่าเท่ากับกระแสที่จ่ายออกจากแหล่งจ่าย นั่นก็คือค่า I ที่ผ่าน R แต่ละตัวเนี่ย I อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ เนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ ไอ ที ก็คือ I ที่มันออกมาจากแหล่งจ่าย พูดง่ายๆก็คือกระแสเนี่ยมันวิ่งออกจากแหล่งแหล่งจ่าย แล้วมันก็กระจายไปให้ค่า R ทุกตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยผลรวมของกระแสที่วิ่งผ่าน R ทุกตัวก็ต้องเท่ากับแหล่งจ่ายนะครับ ซึ่งกฎข้อนี้ก็เรียกกันว่ากฎกระแสของเคอร์ชอฟนะครับ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเป็นกฎแรงดันใช่ไหมกฎแรงดันของเคอร์ชอฟเนี่ยก็คือเป็นวงจรแบบอนุกรม อันนี้วงจรแบบขนานก็คือเป็นกฎกระแสของเคอร์ชอฟนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของการคำนวณในเรื่องของค่า R นะครับของวงจรขนานเนี่ยมันจะคำนวณได้โดยใช้สูตรตามนี้นะครับ โอ้โห เห็นสูตรก็ปวดหัวแล้วนะฮะ มันจะมาหารอะไรกันหลากหลายขนาดนั้นนะครับ ก็คือ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สี่ เนี่ยต่อขนานกันเนี่ยมันก็จะได้ค่าเป็น อาร์ ที เนี่ยครับ เป็นค่า อาร์ ที อย่างนี้ มันก็จะต่างกับคราวที่แล้วที่เป็นวงจรอนุกรม อันนั้นเราเอาค่า R มาบวกกันในแต่ละตัวถูกไหมมันก็จะง่าย แต่อันนี้ยากเลย โอ้โห เอาหนึ่งหารด้วยหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมีตัวช่วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว เราไม่ต้องมานั่งบวก เลขกันปวดหัวมากมายอะไรอีกต่อไปให้เรามีเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องมือกันเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ผมใช้คำนวณค่า R ที่นำมาต่อขนานกันนะครับ จริงๆแล้วก็ค้นหาโดยบังเอิญนะครับ ผมก็ search สุ่มๆนี่แหละ ใช้ keyword คำว่า resistor calculator search ใน Google ก็จะเจอเว็บไซต์นี้ขึ้นมาชื่อว่า calculator dot net นะครับผม แล้วก็ให้เรามาดูตรงนี้นะ parallel resistor calculator ตัวนี้เขาก็จะเป็นตัวช่วยคำนวณค่า R ให้เรา สิ่งที่เราต้องใส่ก็มีแค่ตัวค่า R แล้วก็เราคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาหรือลูกน้ำนะครับ ในแต่ละตัว อันนี้ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะ อ่ะห้าสิบสี่อีกอันนึงอะไรดียี่สิบห้าละกัน แล้วก็หกสิบเก้าอ่ะลองใส่เลขแบบนี้ดู เราก็กดปุ่ม calculate เนี่ยนะครับเขาก็จะโชว์ออกมาว่าพอตัว อาร์ สาม ตัวนี้มันต่อขนานกันแล้วเนี่ย มันจะได้ค่าเท่าไหร่เนี่ยก็คือได้ค่า สิบสามจุดหกเก้า นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปมาดูตัวอย่างการหาค่าแรงดันและกระแสในวงจรขนานนะครับ โจทย์เขาบอกว่าให้หาค่า ไอ ที ก็คือ I รวมที่ออกจากแหล่งจ่ายนะฮะ ค่า อาร์ ที อ่า อาร์ ที ก็คือค่า R รวมหลังจากที่เรายุบตัว R ให้มันขนานกัน แล้วก็หาค่าโวลต์ค่า power บน R ทุกตัวนะครับผม โอเค เพราะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากการยุบค่า R มารวมกันเลย ก็โดยที่เราจะใช้โปรแกรมนะที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับ ก็ป้อนค่าเข้าไปนะฮะ ก็จะเป็น อาร์ ที ตรงนี้ ก็เอาค่าป้อนเข้าไป ก็จะได้ออกมาเป็น สี่ร้อยเจ็ดจุดหกห้า โอห์มนะครับ จากนั้นจับมาหาค่า I รวมนะ ก็คือ I ที่ออกมาจากแหล่งจ่ายตัวนี้ ก็เท่ากับ สามสิบ โวลต์นะครับ หารด้วย สี่ร้อยเจ็ด ก็เอามาจากตรงนี้ เป็นค่าความต้านทานหลังจากเราเอามาขนานกันแล้ว ก็จะได้ค่า ไอ ที ตรงนี้เท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดห้าเก้า นะครับ และเนื่องจากเรารู้ค่าแรงดันนะฮะ แล้วเราก็รู้ค่า R เพราะนั้นเราสามารถหาค่า I ที่เป็นแตกกิ่งลงมาใน R แต่ละตัวเนี่ยได้ทันทีเลยนะครับ ก็เอา V ตั้งหารด้วยค่า R นะฮะ ก็จะได้ออกมาเป็นกระแสนะครับแบบนี้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็เอาค่ากระแสนะครับไปคูณกับแรงดันที่เราที่เรารู้ว่ามันตกคร่อม R เท่าไหร่เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นค่า power ในแต่ละตัวนะครับ แบบนี้เลย ก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้เราสามารถเช็คคำตอบได้ด้วยนะ ได้ง่ายๆเลยก็คือว่าเรารู้ค่า R รวมนะครับ ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ แล้วเราก็รู้ค่า อาร์ หนึ่ง อ่ะ ค่า I ที่ผ่าน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม แล้วด้วยนะครับ เพราะนั้นจากกฎกระแสของเคอร์ชอฟเนี่ยบอกว่าค่า I ที่ไหลผ่าน R แต่ละตัวจะมีค่าเท่ากับค่า I ที่ออกมาจากแหล่งจ่ายใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เอามันมาบวกกันนะครับ ตัวกระแสทั้งทั้งสาม สามเส้นเนี่ยที่ผ่าน R แต่ละตัวเนี่ยมาบวกกัน แล้วเราก็เช็คว่าไอ้ค่าที่มันบวกกันเนี่ยมันออกมาเท่ากับค่า ไอ ที หรือเปล่านะครับ อันนี้เราเอา ไอ หนึ่ง สอง สาม บวกกันได้ เจ็ดสิบสามจุดหกสองสาม แต่ค่า ไอ ที ได้ เจ็ดสิบสามจุดห้าเก้า เอาก็จะงงว่าอ่ะแล้วทำไมมันไม่เท่ากันใช่ไหมฮะซึ่งการที่มันไม่เท่ากันเนี่ยตรงนี้มันเกิดจากการปัดเศษนะครับการปัดเศษคืออะไรเวลาเลยที่เราคำนวณออกมาเนี่ยมันจะมีเศษที่หลังจุดจุดทศนิยมมาเยอะมากแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอามาเขียนเอาเอามาใส่มันทั้งหมดเราก็ปัดเอาเหลือแค่หลัก สองหลักอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วทีนี้พอมันมันเกิดการสะสมเราทำอย่างนั้นหลายๆครั้งมากๆเนี่ยมันทำให้ค่าหลังจุดทศนิยมเนี่ยมันก็อาจจะเพี้ยนไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองดูเนี่ยเราปัดให้มันเหลือแค่หลักเดียวก็จะเป็น เจ็ดสิบสามจุดหก ใช่ไหมฮะ ถ้าอันนี้เราปัดหลักเดียวก็เป็น เจ็ดสิบสามจุดหก เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงแล้วค่ามันก็เท่ากันนะครับที่มันผิดพลาดเนี่ยมันเกิดจากการปัดเศษทศนิยมมากกว่าครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นตัวอย่างการนำไปใช้งานของตัววงจรขนานนะครับจริงแล้วในวงจรหลอดสุญญากาศที่เราใช้กันเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีการเอาตัว R มาขนานกันตรงๆแบบนั้นสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่มันจะเป็นการ ขนานของตัว C นะครับหรือไม่ก็ขนานของตัว R และ C มากกว่าซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันในเรื่องของวงจรกระแสสลับต่อไปนะครับแต่ว่าณที่เราเรียนกันวันนี้เอา R มามาเรียงขนานกันอย่างเงี้ยมันมักจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะมีในบางกรณีนะครับ อย่างเช่นงานซ่อมอะไรต่างๆ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหาค่า R ที่มันทนกำลังวัตต์สูงๆไม่ได้ หรือหาได้แต่ราคาค่อนข้างแพงนะฮะ เราก็อาจจะเลี่ยงไปใช้ตัว R ที่มันมีอัตราการทนกำลังที่ต่ำกว่า แต่ว่าเราเอามันมาขนานกันก็คืออาจจะก็คือเราเพิ่มค่า ตัวต้านทานไปแล้วจับมันมาขนานกันนะครับ มันก็จะทำให้กระแสเนี่ยมันแยกออกไป แล้วก็ทำให้ตัวกำลังที่มันเกิดขึ้นใน R แต่ละตัวเนี่ยมันลดลงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้แรงจ่ายแรงดัน สิบ โวลต์ตัว R ค่า สิบ โอห์มเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ ตัวกำลังที่เกิดขึ้นในตัว อาร์ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ สิบ วัตต์นะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเราไม่มีนะไม่มี R สิบ วัตต์หรือเราเราหาแล้วโอ้โหมันมันแพงมากเลย R ตัวนี้นะฮะ เราก็อาจจะเลี่ยงไปใช้เป็น R ที่มีขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่ว่าเราซื้อมาสองตัว เราก็จับมันมาต่อขนานกัน มันจะกลายเป็นว่า ตัวของกำลังที่มันเกิดขึ้นใน R แต่ละตัวเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ ห้า วัตต์แค่นั้นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ R ที่มีขนาด การทนกำลังเนี่ยที่มันน้อยลงได้ แต่เราเพิ่มจำนวน R ไปมากขึ้นนะ มันก็จะ ช่วยแก้ปัญหาของเรานะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการบ้านนะครับผม ข้อแรกนะครับบอกคุณสมบัติของวงจรขนานนะครับ ข้อต่อไปก็คือหาค่า ไอ ที หาค่า V หาค่า V ค่า I ค่า P ตกค่อม R แต่ละตัวนะครับ ก็ ลองหยุดวิดีโอแล้วไปทำกันครับผม โอเค เรามาดูเฉลยการบ้านนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูเฉลยข้อแรกก่อนนะครับ จงบอกคุณสมบัติของวงจรขนานนะครับ วงจรขนานก็คือการนำอุปกรณ์มาต่อคร่อมกันนะครับ ต่อคร่อมกันไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะไม่มีการต่อแบบหัวต่อหางโดยเด็ดขาดนะฮะนี่คือคุณสมบัติของวงจรขนานนะครับผม วงจรขนานจะมีแรงดันตกคร่อมตัวอุปกรณ์เท่ากันทุกตัวนะครับ แล้วก็ค่ากระแสรวมจะเท่ากับค่ากระแสที่ผ่านอุปกรณ์แต่ละตัวอ่าโอเค อันนี้คือคุณสมบัติของวงจรขนานแบบครบถ้วนครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเฉลยข้อต่อไปกันนะฮะ เริ่มแรกเราหาค่า อาร์ ที กันก่อนนะครับ ก็คือเอาตัวเลขตรงนี้ใส่ในเครื่องคำนวณนะครับ ออกมาได้ หกร้อยห้าสิบเก้า โอห์มนะครับผม ต่อไปหาค่ากระแสรวมนะ เอาแหล่งจ่ายตั้งหารด้วย หกร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ได้ เจ็ดสิบห้าจุดแปด มิลลิแอมป์นะครับ จากนั้นก็เอาตัวโวลต์ตั้งนะครับ หารด้วยค่า R นะเราก็จะได้ I ที่ผ่าน R มาแต่ละเส้น แล้วก็ไปคำนวณค่าวัตต์ได้นะครับ ออกมาตามนี้เลยครับผม ก็จะจบแล้วนะครับสำหรับวงจรขนานใน อี พี นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ